ตัวอย่างถัดมานะครับลุงชัยมีเงิน สองหมื่น บาท ลงทุนซื้อข้าวเปลือก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท และซื้อข้าวโพด แปดพัน บาท แต่ปรากฏว่าขายได้ เจ็ดพันสี่ร้อย บาท อยากทราบว่าผลสุดท้ายลุงชัยได้กำไรหรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าลุงชัยนะครับลงทุนกับอะไรบ้าง เขาลงทุนกับการซื้อข้าวเปลือกนะครับ แล้วก็ลงทุนกับการซื้อข้าวโพด ครูก็เลยจะแบ่งนะครับ ในส่วนแรกนะครับก็คือข้าวเปลือก โอเค ตรงนี้นะครับลุงชัยนะครับลงทุนไปเท่าไหร่ สำหรับการซื้อข้าวเปลือก เขาลงทุนไป หนึ่งหมื่นสองพัน บาท โอเคนะ แล้วก็เขาขายได้นะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โอเค นักเรียนยังจำได้ไหมว่ากำไรหาจากไหนนะครับ กำไร นะครับจะเท่ากับอะไร จะเท่ากับราคาขายลบต้นทุน โอเค ครูก็แทนค่าลงไปเลยนะครับ เขาขายที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โอเค ต้นทุนเขาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เราก็ลบกันนะครับ จะได้ส่วนต่างอยู่เท่าไหร่ อยู่ที่ หนึ่งพัน บาท โอเค ตรงนี้คือกำไรนะครับ ถัดมานะครับ ดูต่อนะครับ ยังไม่เสร็จ เขาซื้อข้าวโพดต่อนะครับ มาดูนะครับว่าเขาใช้ทุนในการซื้อข้าวโพด เท่าไหร่นะครับ ทุนของเขานะครับก็คือ แปดพัน แล้วก็ ขายได้นะครับ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ อ่ามาดูว่าเขาได้กำไรหรือขาดทุนนะครับอ่าครูเขียนแบบนี้ไปก่อนนะกำไรนะครับเท่ากับราคาขายนะครับลบต้นทุน อ่าดูแบบนี้ก่อนนะครับอ่านักเรียน ราคาขายเขาขายเท่าไหร่เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ถูกไหมลบต้นทุนคือ แปดพัน นักเรียนสังเกตนะครับถ้าเราลบตัวเลขตรงนี้ค่ามันจะติดลบใช่ไหมติดลบเท่าไหร่เอ่ยติดลบอยู่หกร้อยบาทนะครับการติดลบตรงนี้นะครับหมายความว่าอะไร หมายความว่ามันไม่ได้กำไรแต่มันอะไรแทน มันขาดทุนนะครับ โอเคถ้านักเรียนไม่ต้องการให้ค่ามันติดลบนักเรียนก็เอาต้นทุนลบกับอะไรราคาขายตรงนี้จะเป็นราคาที่ขาดทุนถ้าอย่างนั้นนะครับครูก็จะเขียนใหม่ว่าอะไรว่าขาดทุนนะครับเท่ากับหกร้อยบาทไม่ต้องเอาเครื่องหมายลบมาด้วยนะครับ อ่า อ่านักเรียนดูนะในครั้งแรกที่เขาขายข้าวเปลือกเขาได้กำไร หนึ่งพัน บาทขายข้าวโพดเขาขาดทุน หกพัน บาทนะครับหมายความว่าเมื่อเอามารวมกันแล้วเนี่ยเขายังได้กำไรอยู่ใช่ไหมอ่าครูก็จะเขียนว่า ยังมีกำไร อ่ามาดูว่ายังมีกำไรเท่าไหร่นะครับกำไรที่ได้จากข้าวเปลือกนะครับ หนึ่งพัน ลบออกจากที่ขาดทุนก็คือหกร้อยเขาจะยังคงมีกำไรอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับ โอเคโจทย์เขาต้องการอะไรนะครับอยากทราบว่าผลสุดท้ายลุงชัยได้กำไรหรือขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์สิ่งที่เขาได้ก็คือกำไรแน่นอนนะครับแต่โจทย์ถามหาว่ากี่เปอร์เซ็นต์นักเรียนจำได้ไหมว่ากำไร นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์ นะ มันจะต้องเปรียบเทียบกับอะไร มันจะต้องเปรียบเทียบกับราคาทุนนะครับราคาทุนนะเขาถามกำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็จะเขียนว่ากำไรที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะเอาที่เป็นเปอร์เซ็นต์ทุนทุนต้องเป็นหนึ่งร้อยใช่ไหมอ่ะเขียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้จะได้รู้นะครับ อ่ะเราลองมาเปรียบเทียบกันโจทย์เขาบอกว่าเขาได้กำไรเท่าไหร่เขาได้กำไรอยู่ที่สี่ร้อย ราคาทุน เท่าไหร่นะครับนักเรียนมาดูราคาทุนเนี่ยก็คือเงินที่ลุงชัยมีอยู่ทั้งหมดเลยนะครับก็คือ สองหมื่น บาท โอเค เราก็คิดเลขตรงนี้ออกมานะครับ กำไร อ่า จะเท่ากับ สี่ร้อย ย้าย หนึ่งร้อย ขึ้นไปคูณ แล้วก็หารด้วย สองหมื่น ตรงนี้นะครับ เราคิดเลขออกมานะครับ ตัดตัวเลขก็ได้ ตัดสองตัว ตัดสองตัวนะครับ เราได้เท่ากับเท่าไหร่ เราได้เท่ากับ สี่ ส่วนด้วย สอง ซึ่งมันก็คือ สอง ให้ตอบเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือเขาได้กำไรอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้